ใช่แหละได้ของเลยอ้าวเฮ้ย เดี๋ยว สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะกับช่อง KappaBoi อีกแล้วนะ และวันนี้ครับก็กลับมาอยู่กับกระดานเดิมเลยนะ Fortune Power นะครับ เป็นกระดานที่ผมไปสุ่มคูปองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เห็นเศษตัวของผมใช่ไหมฮะ จากแสนกว่าหายเกลี้ยงเลย บอกเลยว่าครั้งนี้ผมใช้โคตรคุ้ม <laughs> นั่งกดเป็นชั่วโมง แต่ที่ได้มานะครับ ผมไม่ได้กล่องแดงแล้วนะ กล่องแดงคือหายสาบสูญไปเลย ไม่ได้อีกเลย หลังจากกล่องแดง สาม อันแรกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ผมว่าผมก็ได้คุ้มแล้วแหละ จากกล่องแดง สาม อันนั้นนะครับ และวันนี้เองที่น่าสนใจและที่ผมสะสมได้จริงๆ ก็จะมีทางด้านของสุ่มของ Mythic หรือ Legendary นะครับ ซึ่งก็คือของชมพูและของแดงนั่นแหละ แล้วก็จะมีทางด้านของสุ่มเครื่องประดับ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็เศษ สามสิบ ชิ้น สามสิบ ชิ้น และที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรครับ ก็เป็นเศษเรื่อยๆเนาะ แล้วก็บวกคะแนน ซึ่งจริงๆผมอาจจะไม่ใช้บวกคะแนน ห้าสิบ ในวันนี้นะครับ ผมน่าจะใช้เป็นทางด้านของเศษซะมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่คิดที่จะสุ่มให้ครบ หนึ่งพัน รอบในด้านกล่องด้านข้างนะครับ ผมเอาแลกดีกว่า และแลกเอาอ่ะจะดีกว่าตรงที่แบบว่ามันไม่ต้องมานั่งสุ่มไงครับ เพราะอันนี้คือมันต้องมานั่งลุ้นอีกทีว่าเราจะได้ของซ้ำหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนั้นละกันนะครับ หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย ก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันเหมือน สิบ ครั้งแรกนี้เราจะได้ของทันทีเลยใช่ไหม ก็เดี๋ยวลองสุ่มกันก่อนละกัน ใช่แหละได้ของเลย อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว สุ่มระหว่างของชมพูกับของแดงได้ของแดง ซ้ำปะเนี่ย โอ้โห ซ้ำจริงๆด้วย แม่งเอ้ย เกือบจะเปิดสวนแล้วนะ เกือบละ อีกนิดนึง แต่ก็ยังดีครับ ยังดีที่แบบเป็นของแดงนะ ถ้าเป็นของชมพูซ้ำนี่คือจบเลย เสียดายไม่ใช่ชุดนะ ถ้าเป็นชุดนะ จะดีกว่านี้เยอะเลย แต่แต่เชื่อหรือไม่ครับ ตั้งแต่ที่ผมสุ่มมานะ ยังไม่ได้ชุดแดงแบบสุ่มได้นะ ไม่ใช่แบบได้จากการได้ตั๋วแรกหรืออะไรอย่างนั้นนะ ยังไม่มีรอบไหนที่ผมสุ่มได้เลย คือแบบ ว้าวมาก ว้าวกับดวงตัวเองมาก อันนี้ก็การันตีสามสิบใช่สามสิบชิ้น ซึ่งการันตีเศษเหรียญสามสิบชิ้นก็ถือว่าดีนะครับดีมากนะ แต่จะดีกว่านี้ถ้ามีของชมพู่หรือของผู้หรือของผู้หรือของของ ได้แล้วได้แล้ว ได้เฉย ได้เฉยเลย บ่นไปอยู่หยกหยกได้เฉยเลย แล้วว่าผมก็ได้ครบแล้วดิโอเคผมแลกได้อันนั้นกับอันนี้ผมแลกสองอันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมจะเหลือเศษเหรียญอยู่ประมาณสองร้อยกว่าซึ่งผมสามารถแลกของแดงได้อีกถ้าเกิดผมสุ่มอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมเฮ้ยเอาดิแค่ครั้งเดียวเอง อันนี้เท่ากับผมแลกของแดงได้หนึ่งชิ้นแน่ๆเฮ้ยรออะไรอ่ะ แลกสิครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแลกถูกชุดป่าวะอ๋อถ้าเกิดมันมีแล้วมันก็ขึ้นเนาะโอเคโอเคเสียวแลกผิดมากเลย <laughs> เฮ้ย เอาว่ะ ครบแล้วแล้วก็กรอบรูปโคตรแพงเลยกรอบรูปตัวเนี้ยเออต้องแลกหน้ากากสักหนึ่งอันเอาหน้ากากไหนดีวะ อันนี้เท่กว่าเอานี้แล้วกัน ว้าวซ่า ถ้าเกิดของแดงที่หลุดก่อนหน้านี้ที่เป็นหน้ากากสักอันหนึ่งในสองอันนี้นะ บอกเลยว่าครบเซตแต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับผมถือว่าคุ้มแล้วถึงจะไม่ได้ใช้ของที่เหลือนี่นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่น่ามีอะไรที่น่าสนใจขนาดนั้นนะสำหรับรอบนี้ใช้ไปประมาณพันกว่า ยู ซี เองจริงๆอย่าเรียกว่าพันกว่าเลยต้องต้องนับก่อนหน้านี้อีกนะอีกเป็นหมื่น ยู ซี แต่ก็นั่นแหละได้ครบแล้วนะครับโอ้โห แต่ละชุดเดี๋ยวเดี๋ยวต้องใส่ให้มันเข้าคู่กันสิเออ ลืมเลยว่าผมไม่ได้แลกหัวนี้มานี่วะถ้าใส่หัวนี้ก็ได้ ได้อยู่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  เฮ้ยชุดโคตรเท่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะและอันนี้คือชุดที่ผมได้ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็หัวของนางก็น่าจะเป็นอันนี้นะครับแต่จริงๆผมไม่น่าใช้หัวของนางหัวแบบ เถิมมากเลย น่าจะใช้หัวนี้แทนนะหรือไม่ก็เออหัวนี้ก็เท่นะใช่อันนี้คือได้จากกระดานนะครับกระดานเฮ้ยอันนี้ก็เท่ใช้ได้แต่นั่นแหละครับผมชอบชุดนี้มากบอกเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะโดยเฉพาะ emote ที่แบบ เท่จัดเท่จัดเท่จัด และนี่ก็คือ emote ใหม่ที่ผมได้มา อันนี้ชอบเหมือนกันนะอันนี้ชอบเหมือนกัน <laughs> คือแบบใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เฉยอันนี้ก็โอเคอันนี้ก็โอเคเฉยๆเลยไม่ได้อะไรมาก แล้วมีอีกอันหนึ่งคือ เฮ้ยอันนี้ก็เท่นะ หรือเปล่า เอาจริงๆถ้าเกิดดูเฉยๆดูไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่ก็นะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับที่ผมได้มา ซึ่งมันก็ต้องเข้ากับหัวนี้ อันนี้ก็เท่ แล้วก็ขยับได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาเรื่อง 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 และชุดสุดท้ายนะครับ ที่คนหลายๆคนน่าจะชอบกันมากๆนะ ชุดนี้เลย เท่นะ บอกเลยว่าชุดนี้เป็นชุดที่เท่มาก เอาตรงๆผมไม่คิดว่าผมจะได้ของแดงทั้งหมดเลยนะ โอเค อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกขาดอยู่ชิ้นหนึ่งแต่นั่นแหละ ดีใจ ดีใจมากรอบนี้ อยู่ๆก็ได้ของแดงเพิ่มมาอีกสี่ชิ้นนะครับ เฮ้ยใส่หน้ากากได้อันนี้โอเค ใส่หน้ากากไหนดี หมายถึงมาส มาสทองไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ หรือจะผูกคอดี ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่อุ้ย หน้ากากทองใส่ได้ด้วย แต่แบบโคตรไม่เข้าเลย นั่นแหละ ผมว่าไม่ใส่ดีกว่า ไม่ใส่น่าจะดูคูลกว่านะครับ แล้วก็ให้ถือคาบเข้าไว้ นี่ บอกเลยว่าโคตรเท่ เท่สุดๆไปเลย โอ้โห ชอบมาก รู้สึกปลื้มปริ่มนะครับ ปลื้มปริ่มมากๆเลย ถือว่าเป็นคลิปที่ดีสำหรับวันนี้นะครับ และเนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้มันมีกล่องที่น่าสนใจ เข้ามาละ ผมยังสุ่มไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเศษตั๋วพอที่จะสุ่มได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็สุ่มได้สิบครั้งแหละ ก็เอาจริงๆ ถ้าได้มาก็ดีนะชุดแดงเนี่ย อยากได้อยู่ อื้อ ข้าม ถ้าได้นี่คือจะเป็นวันที่ดีมากเลยวันเนี้ย ถ้าได้นะ อือโอเคไม่ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าเราโชคดีไปแล้วนะแต่อันนี้ด้วยนะ อันนี้ด้วยนะ ถ้าได้ก็จะดีมาก ถ้าได้นะ ถ้าได้นะ <laughs> มาหน่อยเถอะ โอ้โห เสร็จตัวตรึม แต่รอบนี้แหละ ไอ ยัง โอเค ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมโอเคนะ วันนี้ วันนี้ผมว่าผม happy กับดวงของผมแล้วแหละ <laughs> เอาจริงๆนะครับ เอาจริงๆนะ กงล้อนี้นะที่มาเนี่ยครับ ไออันเนี้ย มันคุ้มกับคนที่สุ่มเกลือไปเยอะมากๆ หรือใครที่มีฟาร์มเกลือ เอาเกลือทั้งหมดนั่นนะมาแลกเลยครับ แลกกับไอ้ตรงนี้นะ แล้วก็รีบๆเร่งไปเลยครับ เร่งไปจนกว่าจะหาแบบพวกกล่องของขวัญที่เพิ่มประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับ ผมแนะนำเลย ดีมาก แต่ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านของการันตีของแดงหรือไม่ก็ของชมพูนะ ซึ่งเอาจริงๆผมไม่เคยได้การันตีของชมพูเลยนะครับ ผมได้แต่การันตีของแดงมาสามชิ้น อันนี้ดีมาก แล้วก็จะมีทางด้านของของที่จะการันตีของแดงหรือไม่ก็ของชมพูนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ อันนั้นเองผมก็ได้มาประมาณสองครั้งนะ อันนั้นเองก็ดีมากๆนะ สุ่มสองครั้งรู้สึกว่าจะได้ชมพูหนึ่งแล้วก็ของแดงหนึ่งในวันนี้นะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะครับ แล้วส่วนไอ้คะแนนห้าสิบเนี่ยเก็บไว้ก็ได้นะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ จะคุ้มกว่าก็คือไอ้ตรงเศษเหรียญจากกล่องนะครับ ไอ้พวกนั้นอะคุ้มกว่าเยอะนะ ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะครับ ก็โดยรวมแล้วสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าโชคดีใช้ได้เลย ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอสักห้าร้อยไลค์ได้ไหมอ่ะผมขอละ จริงๆนะ <laughs> คลิปนี้คือมันดีจริงอ่ะดีจริง ก็สำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะครับ ก็เอาไว้เจอกันในคลิปคลิปใหม่แล้วกันนะครับ ซึ่งคลิปคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามผมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันครับ เย้